ย
อยู่ตรงบึงอ่ะ
อุดรก็ไม่รู้ครับอ่างทองไปกินบ่อยเขาบอก
ริมบึงอ่ะอยู่ตรงคลองอ่ะ
จันทบุรีก็มีนะเขาบอก
พูดแล้วก็อยากไปขอนแก่นเลย
เห็นไหมล่ะ
อยากไปกินจ้ำบะ อยากบินไปแค่นั้นเลยอ่ะ
<laughs> ไปกินจังบะโอ้ยเนาะ
อยากบินไปเพื่อไปกินจ้ำบะอ่ะ
หอยกับบ่เคยได้ยิน เบี้ยคำสิงเข้าชมพะนะ
นี่ไง เนี่ยโทรศัพท์ฉันดูอยู่
79 บาท
มันเหมือนปังเย็บใช่ใช่
วันนี้ผมบอกตรงๆว่านี่แหละจริงๆจริงๆก็ไม่กล้าพูดหรอกจริงๆก็ให้เหมือนเดิมถ้าไม่พูดออกสื่อก็ให้เหมือนเดิมแต่ว่าคุณแม่มาพอดีก็
แม่อยากเก็บหลักฐานไง
ซะ เออแม่สลา
แม่ฉลาดปะแม่บอกว่าพูดเลยพูดออกสื่อเลยที่คุยกับแม่เพราะแม่อยากเก็บหลักฐานไงว่าเธอจะแบ่งให้
พูดเลยพูดเลย แม่มาเยอะ แต่แม่ไม่ยอมออกกล้องนะ
แต่ไม่ยอมออกกล้องกลัวไม่มีหลักฐานไงเอาไม่แน่นะวันหนึ่งขายได้เป็นแบบพันล้านอย่างเงี้ยเธออาจจะแบบลืม
ไม่ลืมก็นี่ไงหลักฐาน
อ่ะตอนนี้มีหลักฐานแล้วไงแต่ถ้าไม่ได้พูดอะลืมไหม
ไม่ลืมไม่ลืม พาไปทัวร์คอนเสิร์ตต่างประเทศได้เลยนะ นี่จะไปคอนเสิร์ตเดือนมีนาที่ยุโรปเยอรมัน
ปีหน้าเหรอ
ฝรั่งเศสใช่สวิตเซอร์แลนด์ แล้วคนเข้ามากดติดตามใหม่เยอะมากเลยนะ แบบคนใหม่ๆอ่ะ
ถ้าตอนนี้10,000 คนช่วยกันกดนะคะ79 บาท
เท่าไหร่แล้วนี่ป้าดถือว่าเยอะนะอันนี้ก็เยอะแล้วนะ
เยอะแล้ว
เยอะแล้วนะ ในปัจจุบันพศนี้
ใช่ เพราะมัน79 บาทเธอ อ่ะคิดดู79 บาทต้องขายได้เท่าไหร่
ถ้า100 ล้านก็เตรียมตัวออกรถคันใหม่
ช่วยกดหน่อยค่ะ
ให้คุณพ่อ เห็นว่าคุณพ่อได้รถใหม่ไม่ใช่หรอ
โอ้ยพ่อก็ขับเบนซ์อยู่จะเอาอะไรอีก
เอาอีก
พอแล้วพ่อต้องพักค่ะ
พ่อไปไหนพ่อไปไหน พ่อแล้วไปใส่
อยู่ขอนแก่นปะ
บอก
ไม่รู้ คนค่ะช่วยกันกด
พ่อแล้ว
ยาดมหน่อยค่ะฟินแฮงนะคะ
กดเลยนะครับจะได้หาตังค์ให้เพื่อนซ้ายนะครับ
ซอยซอยซอยกันซื้อหลายๆเด้อค่ะ ดมแล้วก็สิฟินแห้งจังสิ
นี่ บิ๊กเบียต้องพันล้านไม่ใช่100 ล้านนะบอก
สาธุค่ะ
100 ล้านสละโสดเขาบอกมี พันซะ
คนเราจะโสดไม่โสดมันต้องดูเงินในบัญชีด้วยเหรอ
พันล้านสละโสด
ถ้ามันมีเข้ามาแล้วมันดีนะคะเราก็ต้องคบนะคะทุกคน
หืม หืม เอาใหม่เอาใหม่
ถ้ามันมีเข้ามาแล้วมันดีมันถูกใจอ่ะมันก็ต้องคบก่อน อะไรจะเกิดก็ค่อยให้มันเกิดอย่าเพิ่งปิดกั้นตัวเอง มีไปเถอะ
พูดดีๆพูดดีๆพูดดีๆ
<laughs> มีไปเถอะความรักอ่ะ จริง
อืม
เราจะได้มีแรงทำงานอ่ะถูกปะถ้าเธอมีความรักเธอก็จะมีแรงตื่นมาทำงานเวลาอยากได้กำลังใจมันก็จะมีคนแบบ
อืมอืม จริงเหรอ ทุกวันนี้ก็ยังทำงานปกติ
สู้ๆนะเหนื่อยไหมคะอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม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 
เออ
ถูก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 เขาบอก
ใช่ไหมดีกว่าอยู่คนเดียวใช่ไหม
อืม อยู่ดีๆก็หาย
เพราะฉะนั้นถ้าเจอใครก็คบไปก่อนอนาคตค่อยว่ากันอย่าแบบว่า
อืม
ขอหาเงินก่อนขอนู่นขอนี้ก่อนเดี๋ยวอนาคตเราจะไม่เจอแล้วเด้ออย่าคิดว่าในอนาคตจะมีเด้อบางทีคนไม่เจอก็มีนะ ไม่เห็นด้วยเหรอเห็นด้วยกับฉันสิ
กำลังพิจารณาตัวเองอยู่ว่ากำลังเข้าใจสิ่งที่พูดอยู่ครับคิดอยู่
เข้าใจกับฉันสิ
พยายาม
ถูกใช่ไหมคบไปก่อน คิดเยอะ
จ้าผู้มีประสบการณ์
อืม
ขอคารวะรุ่นพี่ผมคารวะพี่นะครับ ผมประสบการณ์น้อย
ทำไปน้อย
น น้อยถ้าแบบ
อะไรไม่เอาแฟนเนี่ยเอาคนคุยก็ต้องเคยคุยกับคนอื่นมาบ้างแหละ
กสิ คุยกับผู้ใดล่ะ จักสิคุยน้ำไผ่ บ่น่ากูรู้เรื่อง
บ้าในชีวิตไม่เคยคุยกับใครเลยเหรอ
ต่อก่อนหน้านี้เหรอ
เออ
คุยแต่ไม่ได้คุยแบบ
คนคุยอะเข้าใจไหมคนคุยแบบ good morning good night อย่างเงี้ย
คน บ่เคยพอยักเสือจังสีนะอยากพออยากเขียนอยู่
ใช่เหรอ
อืม
ทำอะไรอยู่อยู่ที่ไหนคิดถึงนะอย่างเงี้ยไม่มีเหรอ
ถ้าไม่นับเป็นแฟนใช่ไหมไม่มีเขาจะมาคิดถึงนะได้เนี่ยมี FC แฟนคลับ
คนคุยไง
ใครจะมาคิดถึงนะอยู่นี่
บ้าเธอไม่เคยมีคนคุยเหรอ
บรูภาษาอีสานเป็นบ่าวก็ได้เมียรถแหม่ เป็นบ่าวหน่อยก็ได้เมียรถ บ่ได้มีแฟนมีเพื่อนนับผัดจักเทือเด้อ
โอ๊ ย
เป็นบ่าวหน่อยก็ได้เมียรถ
สมัยนี้มันต้องมีคนคุยเว้ยแค่คุยแต่ไม่ต้องคบ
อ่าสุดมันเธอมันเป็นแบบคน <coughs> ทันสมัยแล้วฉันคนสมัยก่อนเนาะ <coughs> ก็ เป็นหนุ่มมาก็ไม่ได้มีแฟนก็มีแฟนก็เป็นเมียแล้วก็ bye bye เลยนะแม่เนี่ยว่า
ไม่ใช่แต่สมัยนี้มันต้องมีคนคุยคนคุยแล้วก็เลิกคุยแล้วก็คุยแล้วก็เลิกคุยแล้วก็เลิกคุยแล้วก็คุยแล้วก็อยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ใครที่ใช่ก็ค่อยเป็นแฟนเป็นแฟนแล้วก็เลิกอย่างเงี้ย
เออสมัยเนี้ยเข้าใจอยู่ เจ อืม อืม หมายถึงว่าโอเคก็เดี๋ยวจะเรียนรู้ไปแต่ว่ามันก็ธรรมดาไม่ได้รู้สึกว่าต้องมีใครคุยหรืออะไร
เออ
บ่ได้มี แต่ เป็นภาษาอีสาน เป็นบ้าวอะไรเมียหลวดบ่ได้ไปพอผู้ใดทั้งสิ้น
มึงเหมือนคนสมัยก่อนเลยอ่ะ อันนี้คืออะไร
เอา
ร้องไห้ตัดพ้อที่ไม่มีคนคุย
แต่พอ ใช่เรามัน เป็นอย่างนี้แหละ แล้วคนก็กลับเพื่อเหมือนละจาก 6,000
มีอยู่แล้วหรือเปล่า
โอ้ย
ทำเป็นไม่มี
ปานเจ้าของบ่มี
อะไร
อืม
ทำไมมาที่ฉันล่ะฉันไม่มี
ฉันนี่เปิดออกมาได้เลยเปิดได้ดูเลยนี่โทรศัพท์ไม่มี
เธอก็เปิดไปสิแล้วทำไมเธอต้องเปิด
เอา บ่มีหมายว่าถ้าเกิดเทียมว่ามีเนี่ยเปิดได้เลยในเฟซในนั้นไม่มี
อ่ะไหนเปิดดิอ่ะกล้าเปิดปะล่ะ อ่ะเห็นปะ ทำเป็นพูด
เอ้า สิไปเปิดได้ไหนเนาะ
อ่ะเห็นปะทำเป็นพูดเดี๋ยวก็ไม่เปิด
ถ้าเปิดไปเจอ
อ่ะเห็นปะอ่ะเปิดให้ฉันดูคนเดียวอ่ะไม่ต้องให้คนอื่นดู
มันบ่มีมันบ่มี
อ่ะเห็นปะยังไม่กล้าเปิดเลยแล้วทำเป็นพูด
บ่เปิดไปมันก็บ่มี
พูดไปเรื่อยไปเปื่อย
โทษ เปิดไปมันก็บ่มี อีหลี
พูดไปนั่นไปนี่แล้วก็ไม่เปิด
เปิดเป็นอันตราย
นะ
คนข้างๆไง
อะไรอ่ะ
<laughs> คนข้างๆไงเต็มไปหมด โอ้ย
เบสเปิดทางให้แล้วจ้า ไม่ได้เปิดทางอยากให้เปิดให้ดูอยากเผือก
เปิดเสื้อเบส
หนูขี้เผือก
บอเปิดกับโซ่ให้เบิ่งตลอด
อะไร
มาดูหน้าเขาติดกัน อิปิติโซอิปิติโซเขาว่า
อะไรสวดมนต์ทำไมอ่ะ
เขาอ่านตามนี่ไง เปิดมาเป็นรูปตรงบี เปิดมามันจะเป็น
รีวิวกลิ่นหน่อยเย็นๆค่ะ มันเป็นแบบยาดมที่แบบ ก็กลิ่นหอมแล้วก็เย็นอ่ะ
เมียนไหม
ดมไปแล้วมันก็เย็นอ่ะ คือบอกไม่ถูกว่ามันเป็นกลิ่นอะไรอ่ะแต่ดมแล้วมันเย็นอ่ะนึกออกปะ
แต่ง เป็นเพื่อนกัน
มันก็ไม่ได้แบบ ไม่มีความสมุนไพรแต่น้อย
สาระเนี่ย
เออแต่ไม่ได้แบบถึงขั้นแบบเป็น feel สมุนไพรแบบเหมือนแบบจากต้นหญ้าแบบมีกลิ่นคาวอะไรไม่มีอ่ะมันก็เป็นเย็นๆอ่ะแล้วก็มีความแบบเออรู้แหละว่ามีสมุนไพรแน่ๆมันก็เป็นเย็นๆคือดมเข้าไปแล้วใช่ปะมันก็เย็นมาถึงนี่เลยอ่ะ
อืม แล้วไม่ได้แสบจมูกเนาะ
ไม่แสบแต่มันไม่ได้เย็นแบบแสบจมูกนะสมมติถ้าวางไว้ใช่ปะมันก็ยังอยู่แล้วมันก็ค่อยๆจางค่อยจางแล้วก็อยู่ตรงเนี้ย
อืม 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 พี่น้อง
นี่รีวิวตามจริง
จะมาหาคอมเมนต์อะไรนี่อะไรกดตะกร้าเด้อมันจิตเดือกแล้วว่าควันเงินเสาทางงานตั้ง7 โมงอีก
ใช่ค่ะพรุ่งนี้ไปถ่ายละคร
เขากองเขากึ่งละครทำงาน ตั้งใจทำงานนะเดี๋ยวดูเราจะขายเองนะ ตั้งใจทำงานของส่วนของตัวเองไปเลย
คำพูดเธอมันเป็นแบบว่าพลังบวกเชิงแบบเชิงบังคับอ่ะเนื้อออกปะ
เอ้า เราก็บอกว่าตั้งใจทำงานนะ
พลังบวกเชิงว่าฉันต้องทำนะ
ทำงานของตัวเองไปเลย
ฉันต้องแบบเอออย่าลืมถือยาดมนะคำพูดของเธออ่ะมันเหมือนซ่อนอะไรแบบนั้นอยู่ข้างในอ่ะ
ก็ เราพูดความจริงก็ไม่ต้องกังวลเรื่อง การจะว่าอุ้ยไปขายช่วยไม่ขายช่วยอีกสินะ
อะไรวะอ่านไม่ทันอะไรอะอะไรอะเปิดอะไร
เอ้าทำไมหน้าเหมือนกัน
เปิดดวงทำไมอะ
ไปเปิดวง เปิดดวงเขายัง
ก็ตอนเด็กเขาโบแหวนก็โค
เปิดวง
มันอยู่ใกล้กัน
feel แฟนหนึ่งวัน
อ๋อเปิดวงร้องเพลงเหรอ
เปิดวง วงเนี่ยวงฉันทำวงดนตรีแล้วการเปิดวงคือเป็นวันแรกของการแสดงอ่ะ ปฐม
ขอร้องเพลงสตริงได้ปะ
ได้
โอเค
lip sync ไหมล่ะ
อย่าไปบอกเขาดิพูดทำไมล่ะให้เขารู้ว่า
เอาที เอาที
lip sync อะไรฉันไปคอนเสิร์ตเธอฉันไม่ได้
ฉันไม่อยาก
lip sync เพราะอะไรเธอไม่มีเวลาให้ฉันอัดเลยทำมันเป็น lip sync ไหมล่ะขออัดก็ไม่ให้อัดให้ร้องสด นางไม่มีเวลาให้อัดเลยค่ะ ค่ายเพลงนี้
ผมลิขิตบันดาลชักพา
lip sync ไม่ได้ half ครึ่งหนึ่งยังไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าค่ายนี้เขาไม่มีเวลาให้อัดค่ะ เขาก็คือส่งเพลงออนไลน์ให้นักดนตรีแล้วก็
นี่ไงเอาเพลงได้ไหมเพลงรายการ เอาเพลงรายการได้ไหมรายการไอ้กำแพงอะที่เราลองมาเพลงอะไร
นั่นเลย
จะบอกว่าทำไมอะ
เธอจะซึ้งหรือเปล่าได้
เออ แล้ว
อยากเอ่ยเรื่องราว
ไม่แล้วแบบว่า เออมันของแกมมี่ปะ
ที่มันยังค้างคา
โอเคฉันลองได้แกมมี่
ใจแกมี
อืม
จะบอกกับเธอ เธอจะรักหรือไม่
แล้วคือไปออกรายการปุ๊บลองขึ้นปุ๊บ
ถอนใจ เก็บไว้
ลองแล้วซ้ำนี่บอกนะ งงมากก็บอกแกล้งคำถามก็ไม่แก่ล้งแบบไม่รู้จักหน่อยอย่างนี้เหอะ
<laughs> ไม่ใช คือแบบอยากให้รู้ตัวว่าฉันรู้นะ ฉันก็เลยแบบด่าไปเลยไง
เราลอง คิดตึกร้องมันเสียงเราเหรอมันเป็นเสียงใช่เหรอ เป็นเสียงใช่ใช่ไหม
ใช่ ฉันรู้ตั้งแต่ประโยคแรกเลยแต่ว่าฉันมาลังเลเว้ย
คิดตึกร้องอยู่นะ
ลังเลตอนที่เธออ่ะเหมือนเปลี่ยนคีย์ปะท่อนฮุกอ่ะ
อืม
แล้วฉันก็เลยเอ๊ะ เมื่อกี้ฉันคิดว่าบิ๊กนะ แต่ว่าทำไมมันเสียงมันแปลกไปวะอะไรเงี้ย
เออ อยากกระซิบคำด้วยมันเป็นสำเนียงอีสานมั้ง
แล้วฉันมาแน่ใจอีกอันหนึ่งตอนที่เธอบอกว่าอย่าตอแหลค่ะ ฉันรู้เลยมีคนเดียวที่พูดประโยคนี้กับเบคคำสิงได้
<laughs>
คือบิ๊กเท่านั้น
ไม่ รายการเขาเป็นเขาก็จะใส่หูให้เราพูดนะ
ไม่ใช่ประโยคนั้นมันออกมาจากจิตใต้สำนึก
มันบังเอิญพอดี เราไม่ เคยพูดอย่างนี้
มันไม่มีทางหรอกที่ทีมงานจะให้เธอด่าฉันอะไม่จริง
เราไม่เคยพูดอย่างนี้บอกเลยเขาหรอก
เธอนั่นแหละ
คิดตรึกตองพยายามดัดเสียงนะ
อย่าตอแหลค่ะคำนั้นคำเดียวฉันรู้เลยว่าบิ๊กแน่นอน
คิดตรึกตองอยู่นานอยากกระซิบคำด้วยคำพูดพยายามดัดให้เป็นคนไทย ที่มันซาบมันซึ้งอยู่ในหัวใจ
จบฉันรู้เพราะว่าเธอพูดว่าอย่าตอแหลแค่นั้นแหละจบนะ
ได้แต่รอแต่รอ แล้วอีกเมื่อไร
ก็ร้องเพราะนี่
โปรดเธอใจ
อ๋อวันนั้นไม่ได้ซ้อม
โอ้ จะบอกว่ารัก
เธอจะซึ้งหรือเปล่า
อยากเอ่ยเรื่องราวที่มันยังค้างค้างใจ
ที่มัน ยังค้าง จะบอกกับเธอ
จะบอกกับเธอ เธอจะรักหรือไม่
เธอจะรัก
อะไรอะไรเออได้
ได้แต่ถอนใจเก็บเอาไว้ไม่กล้าบอก
ทนจะเก็บเอาไว้ไม่กล้าบอกเธอ จบ
เธอไอเพลงนี้ฉันก็ร้องได้นะ ฉันเห็นเธอไลฟ์แล้วเธอร้องอ่ะ
เพลงอะไรวะ
คนอย่างฉันถูกโย
อ่ะ
นทิ้งขว้าง
เพลงนี้ฉันชอบมากมันดีมาก
กลับมีเธอ
มันขึ้นมาไงขึ้นต้นว่าไง
อะไร แล้วจะรู้ได้ยังไง เปิดไป
ล่าสุด คือสิได้มาร้องเพลงให้เพื่อนฟังเนาะบ่ได้เนาะมา
เธอร้องอันนี้เลยเหรอ
ได้ฉัน ที่เคยโดนหรือเปล่า
เธอร้องคีย์ผู้หญิงเลยเหรอวันนั้นอะ
ผู้ชายเอาแล้วยูทูบเบอร์ฉันร้องได้ไงวะ
อันไหนมันมีคีย์ผู้ชายเหรอในเน็ต
มีเด้ขี้